เมื่อเกียกลับมาทำตลาดรถตู้เพื่อการพาณิชย์อีกครั้ง หลัง Pregio เลิกทำตลาดในปี 2006 ล่าสุดก็ได้เปิดตัว PV5 จะเป็นอย่างไรไปดูเลย งานดีไซน์ภายนอกมาพร้อมความล้ำเต็มพิกัดตามสไตล์รถตู้ EV ทั้งไฟหรี่แบบ LED ที่จะต่อเนื่องกับฝากระโปรงหน้า ซึ่งตัวแถบด้านล่างของคำว่าเกียร์ก็จะมาเป็นแบบ Tiger Nose ไกลๆ แม้จะน้อยนิดก็ตาม พร้อมกับกันชนหน้าก็จะมีความอลังการที่ว่ามีการซ่อนไฟหน้าบริเวณใกล้กับช่องใส่ป้ายทะเบียน รวมไปถึงตกแต่งสีเงินบริเวณช่องดักลม และช่องชาร์จไฟก็จะอยู่เหนือทะเบียนแบบพอดีเป๊ะ ส่วนด้านข้างเห็นได้ชัดว่าได้รับอิทธิพลจากฮุนไดสตาเรียมาเต็มพิกัด ทั้งบานกระจกแบบใหญ่สุดๆ และเมื่อเปิดประตูเผลอๆอาจจะใช้ชุดเดียวกันซะด้วยซ้ำพร้อมกับกระจกมองข้างก็จะมาเป็นแบบทรงเหลี่ยม นอกจากนี้มีการตกแต่งชายล่างและโป่งล้อให้เหมือนกับรถ crossover มากขึ้น ซึ่งเวอร์ชันรถตู้โดยสารก็จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว และในเมื่อเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ก็ต้องมีเวอร์ชันตู้ทึบสำหรับขนของที่เป็น Privacy สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ หรือของมีค่า ซึ่งเวอร์ชัน Cargo ก็จะมาพร้อมกับล้อกระทะพร้อมฝาครอบขนาด 16 นิ้ว และดีไซน์นั้นยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเกียเช่นเคยสำหรับด้านหลังสิ่งที่ใช้ร่วมกันเลยก็คือ ไฟท้ายก็จะมาเป็นแบบ Full LED แนวตั้ง แม้จะไม่มาเป็นแบบ N Style แต่อย่างน้อยดีไซน์ก็เป็นเอกลักษณ์มากขึ้น ซึ่งประตูหลังก็จะมาเป็นแบบ 2 สไตล์ นั่นก็คือแบบปกติก็จะเป็นแบบเปิดงัดขึ้น ซึ่งจะมีไฟเบรกลงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแบบโชว์หลาเลย ไม่มีการซ่อนใต้สปอยเลอร์เหมือนกับฝั่งสตาเรีย และตัวกันชนหลังก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงิน พร้อมช่องใส่ป้ายทะเบียนจะมาเป็นแบบพอดีกรอบ กับอีกเวอร์ชั่นก็จะมาเป็นแบบเปิดได้2ฝั่ง เหมือนกับประตูตู้กับข้าว โดยฝั่งซ้ายก็จะเป็นช่องใส่ป้ายทะเบียน และฝั่งขวาก็จะเป็นโลโก้เกียร์ และกันชนหลังก็จะทำให้ดูราบเรียบเสมอกัน ส่วนบนหลังคา ณ เวลานี้จะไม่มี moonroof มาให้แม้แต่รุ่นเดียว ซึ่งต้องลุ้นสเปคว่าของจริงจะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตาม PV5 ก็จะมีเวอร์ชันหัวกระสือ หรือใช้ชื่อว่า Cab and Chassis ซึ่งครึ่งคันหน้าเหมือนกับรถตู้ และครึ่งคันหลังสามารถแปลงได้ตามใจชอบเลย อารมณ์ประมาณว่าอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นไฮลักซ์แชมป์ไปแล้ว ขนาดตัวถังในเวอร์ชันรถตู้จะมาพร้อมกับความยาว 4,695 มิลลิเมตร กว้าง 1,895 มิลลิเมตร สูง 1,899 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 2,995 มิลลิเมตร พอเป็นเวอร์ชัน Cab and Chassis จะเห็นว่าความกว้างยังคง 1,895 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 2,995 มิลลิเมตรเท่าเดิม โดยความยาวกลับหดลงตามดีไซน์ของตัวรถเป็น 4,525 มิลลิเมตร ซึ่งความสูงจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,905 มิลลิเมตรแทน สำหรับสีตัวรถก็จะมีให้เลือก 4 เฉดเด่นๆ คือ สีเขียว Soft Mint Gloss สีเทา Lake House Grey Gloss สีน้ำเงิน Frost Blue Gloss และสีพิเศษสำหรับฝั่งเกาหลีใต้อย่าง Steel Grey ที่จะมาเป็นแบบสีด้าน งานออกแบบภายใน ถ้าว่ากันตามตรง มันคือ Hyundai Staria ที่ใส่เอกลักษณ์ของเกียเต็มพิกัด แม้จะไม่มีไฟ Ambient Light แต่อย่างน้อยวัสดุที่ใช้นั้นก็เป็นแบบรักโลกแน่นอน โดยจอกลางมีขนาดใหญ่ถึง 12.9 นิ้ว แสดงผลทั้งระบบ Infotainment แผนที่ เครื่องเสียง และระบบปรับอากาศ รองรับการอัปเกรดผ่านระบบ OTA และมี digital key สามารถใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย แต่ทว่าปุ่มควบคุมเครื่องเสียงกับระบบปรับอากาศหายไป แทนที่จะทำเป็นแบบเกียร์หลายๆรุ่นที่จะมีปุ่มแยกออกมา แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคันจริงจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ส่วนคนขับจะมาพร้อมกับมาตรวัดจอสี 7 นิ้ว พร้อมกับตัวระบบตรวจจับสายตาขณะขับขี่ทำงานร่วมกับระบบ ADAS คันเกียร์และปุ่มสตาร์ทก็จะอยู่ในแท่งเดียวกัน พร้อมพวงมาลัยก็จะมีตัวปุ่มดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายขึ้น อีกทั้งไหนๆเป็นรถตู้ทั้งทีก็ต้องมีการเพิ่มความอเนกประสงค์ด้วย ช่องเก็บของบริเวณหลังมาตรวัด ส่วนเบรกมือก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับที่ปรับปุ่มแสงหน้าปัดนั่นเอง โดยส่วนล่างของแผงหน้าปัดมาพร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์ทั้งแบบเสียบสายผ่าน USB Type C และแบบไร้สาย พร้อมปุ่มควบคุมเกี่ยวกับการขับขี่ รวมถึงกล้อง เซ็นเซอร์ และประตูสไลด์ ส่วนแผงประตูมาพร้อมกับดีไซน์ที่แอบคล้ายกับ Staria ไม่สิ เรียกได้เลยว่าเป็นคอนเซปต์เดียวกันดีกว่า โดยจะมีสวิตช์กระจกไฟฟ้า และช่องเก็บของที่จะมาเป็นแบบธีมเดียวกัน ซึ่งบนหลังคามาพร้อมกระจกมองหลังตัดแสงแบบก้านปรับ และไฟอ่านแผนที่ดีไซน์เรียบๆพร้อมกับระบบ ADAS แบบพอขำๆ รูปแบบของที่นั่งเรียกได้ว่าเยอะและหลากหลายสมกับเป็นรถตู้จริงๆ เริ่มจากแบบ 3 ที่นั่งที่จะมาพร้อมกับเบาะคู่หน้าสามารถปรับเอน ปรับสูงต่ำและปรับเลื่อนได้ พร้อมดันหลังให้อีกต่างหาก และฝั่งคนขับมีที่พักแขนมาให้พร้อม แต่ด้านหลังนั้นกลับเปลือยเปล่าไม่มีอะไร เพื่อให้เหมาะกับการขนของจริงๆ แต่ถ้าแบบใจดีขึ้นมาหน่อย ก็จะมาพร้อมกับผ้าที่มีคุณภาพมากกว่านี้ พร้อมกับเบาะหลังที่จะนั่งได้ถึง 3 คน มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ครบทุกตำแหน่ง ส่วนแบบรถตู้โดยสารหรือ Passenger ก็จะมีอยู่ 2 สไตล์ นั่นก็คือแบบ 2 แถว 5 ที่นั่งที่เราคุ้นเคยกัน กับแบบเวอร์ชั่นขยายพื้นที่ให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งก็คือเอาเบาะแถว 2 ไปอยู่ในตำแหน่งของเบาะแถว 3 เพื่อให้ตรงกลางมีพื้นที่โล่งขึ้นสำหรับเหยียดขาได้เต็มที่ หรือในกรณีที่คนพิการจะขอโดยสารด้วย ก็สามารถลากรถเข็นเข้าไปในรถได้อย่างสบายๆ ทีนี้หลายคนสงสัยว่าแล้วรถรุ่นนี้จะมีเวอร์ชั่นเบาะ 3 แถวไหม มันมีให้นะครับ แต่ pattern อาจจะแปลกสักหน่อย คือด้านหน้าจะมีแค่เบาะคนขับเท่านั้น และด้านหลังก็จะนั่งได้ถึง 5 คน อารมณ์ประมาณรถบัสขนาดเล็กเลยทีเดียว ส่วนโทนสีภายในก็จะมีให้เลือกทั้งสีดำล้วน สี two-tone ดำเทา หรือจะเป็นสี tri-tone ดำเทา ส้ม อันนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นเช่นกัน แต่สเปคจริงๆเป็นอย่างไร ค่อยมาว่าอีกที ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่จะมาพร้อมกับระบบเตือนการชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมกับระบบตรวจจับสายตาที่เราไปก่อนด้านนี้ ข้อมูลของขุมพลังที่เราทราบณเวลานี้คือ แบตเตอรี่จะมีอยู่ 3 ความจุ คือ ความจุแบตเตอรี่ 43.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงในรุ่น Cargo แบบความจุเยอะหน่อยก็ 51.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง และใหญ่สุด 71.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งมีกำลังรวม 163 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า วิ่งได้ไกลสุด 400 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP แน่นอนว่าพื้นฐานตัวรถจะมาพร้อมกับ eGMP Platform แต่ถ้าว่าเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ทั้งที ต้องมีเวอร์ชันพิเศษที่ชื่อว่า eGMPS ที่ย่อมาจาก Electric Global Modular Platform for Service แล้วมันต่างกับปกติอย่างไร ถ้าให้รถคันนี้ใช้งานเพื่อการพาณิชย์ได้ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือความทนทานต่อการใช้งาน เพราะรถพวกนี้วิ่งโหดมาก จึงได้ออกแบบแบตเตอรี่เป็นแบบ cell to pack แถมพื้นฐานตัวรถรองรับกำลังไฟถึง 800 โวลต์ ยังไม่พอครับ ยังออกแบบให้ทนทานเพื่อรับกับการวิ่งที่หนักหน่วง และที่สำคัญมีบริการสำหรับเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะ เนื่องจากเป็นรถทำมาหากิน การดูแลจึงสำคัญที่สุดนั่นเองสำหรับเกีย PV5 เตรียมทำตลาดอย่างเป็นทางการภายในปี 2025 สำหรับบางประเทศอย่างเช่นเกาหลีใต้และฝั่งยุโรป ส่วนประเทศอื่นๆ เตรียมพบกันภายในปี 2026 แล้วรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยมาเล่าในภายหลังครับ